EOSE เดินเกมเหนือเพิ่มทุนกว่า 80 ล้านดอลลาร์แบบไม่เจ็บตัว ผมมองว่าการเพิ่มทุนของ EOSE รอบนี้น่าสนใจมากสำหรับบริษัทที่กำลังอยู่ในช่วงสร้างการเติบโตแบบนี้ควรจะทำ จริง ๆ แล้วบริษัทมี SPAC Warrants ที่ราคา 11.50 ดอลลาร์ที่กำลังจะหมดอายุในเดือนหน้าอยู่แล้ว การยื่นเอกสารครั้งนี้ก็แค่เป็นการเปิดโอกาสให้คนที่มีสิทธิ์นั้นมาใช้สิทธิ์ได้ ถ้าพวกเขามาใช้สิทธิ์กันหมด บริษัทก็จะได้เงินสดเข้าไปกระเป๋าไปประมาณ 80 ล้านดอลลาร์ โดยที่หุ้นจะถูกเจือจางลงแค่ประมาณ 3%เท่านั้น แต่ถ้าไม่มีใครมาใช้สิทธิ์หรือราคาหุ้นตกลงไปต่ำกว่า 11.50 ดอลลาร์ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่win-win ทั้งคู่ ในมุมมองของผม นี่คือวิธีระดมทุนที่ฉลาดและมีประสิทธิภาพที่สุด เพราะบริษัทไม่ต้องไปรัดราคาหุ้นเพื่อขายให้นักลงทุนกลุ่มใหม่ หรือไปกู้หนี้ยืมสินที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยแพงๆ แต่เป็นการรับเงินสดโดยตรงจากผู้ถือ warrant เดิม ส่วนการที่หุ้นตกลงหลังตลาดปิด นั้นเป็นเพราะนักลงทุนสายเทคนิคที่ตกใจกับชื่อเอกสารฟอร์ม S3 มากกว่า ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับพื้นฐานของธุรกิจเลยแม้แต่น้อย ต้องเข้าใจว่า EOSE เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับระบบแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ซึ่งต้องใช้เงินลงทุนสูงมากในการขยายโรงงานและผลิตสินค้าให้ทันตามออเดอร์ ดังนั้นการที่บริษัทจะหาเงินเพิ่มอีกในอนาคตก็ไม่ใช่เรื่องแปลก และผมมองว่าเป็นสัญญาณของการเติบโต ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ ลองคิดดูว่า EOSE เปลี่ยนจากบริษัทที่แทบไม่มีเงินสดจนหุ้นราคาต่ำกว่า 1 ดอลลาร์ กลายมาเป็นบริษัทที่มีเงินทุนเพียงพอสำหรับดำเนินการไปจนถึงปี 2027 ได้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ทำให้ผมยิ่งมั่นใจในการถือหุ้นตัวนี้ต่อไป